แสงแสง สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมอีกแล้วนะครับปุ๊ Channel วันนี้ไม่ได้มาสอนนะครับ วันนี้มากินกับคุณหนึ่ง
สวัสดีครับ
มากินหมูกระทะ มาเด้อพี่น้องกินหมูกระทะนำกัน หลังจากที่โอ้โหเมื่อคืนเปื่อยแห้ง เปื่อยอย่างอีผึ่งอะไรมันพาเห็ดอย่างกระบรูกินกันจังได้เมื่อคืนนี่ผีหลอก <laughs> อีผึ่ง ผู้ใดที่ติดตามเฟซน่ะสิฮู้ว่า ว่าเกิดอีหยังขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ทั้งเฟซแต่ว่าก็ติดตามทั้งสองทางแหละก็สิหา เอาลงคลิปมาให้เรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องเพราะให้พี่น้องได้เห็นว่า แต่ละมื้อแต่ละมื้อช่วงนี้ช่วงที่บ่ได้ซ้อมเต้นนี่เฮ็ดอีหยังอ่า ส่วนผมนี่ก็คือ กลางวันก็จะ กลางวันก็จะ ถ้าวันไหนมีซ้อมก็ต้องไปซ้อมที่ร้านนะครับของของที่ทำงาน แต่ถ้ามื้อใดบ่มีหม่องซ้อมเอ้ยมื้อใดบ่มีซ้อม ก็ต้องไปซ้อมให้น้องแพรวพราวก็คือให้วงของเพิ่นนะครับ ตอนนี้สิกินหมูกระทะหนึ่งเอาอันนี้ให้หน่อย แก้วเออ จะมาตั้งกล้อง โอ้ยเมื่อยเมื่อยแห้งว่าสั่นเมื่อคืนพี่น้อง ตื่นมาแห้งมาคักเขายังไม่เอาสามชั้นมาให้ เอ้ยเอาหมูมามันหมูมาให้ แล้วเอาอันนี้ไม่ขึ้นไม่ได้บ่
ใช่
โอ้ไม่ได้ เบคอนนะ
เบคอนแบบเลิศมากเลยอะ
เออ
ใส่รสเพื่อกรอบ
เออ เออ โอเค พี่น้องเมื่อคืนนี่อีเพิ่ง มันม่อมเหล่าข่อย <laughs> หากลมกินกันจังได้ ผีหลอก กินกันจนเปื่อย กินจนจะเออ กินกันจนเมื่อย กินแล้วก็ไปต่ออีกเดี๋ยวเมื่อคืนบักเตยก็เมา บักเตยไอ้นักร้องวงแพรวพราวก็เพิ่นก็มันก็เมาเดี๋ยวเมื่อคืนนี่พี่น้อง บักเตยก็จะไปหลับอยู่ในรถ ไอ้เจมส์ก็เมา คู่หนึ่งก็เมาคู่ปูก็เมา แมทธิวก็เมาใครอีกวะเฮ้อ เล็กน้อยอยู่ที่ทำงานกับเมา โอ้เมาแฮงเมาจนบ่มีเสียงบ่เจ้าพี่น้อง สิบ่ค่อยได้ยินเสียงเด้อครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็สิกินหมูกระทะ พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งหมูกระทะเด้อพี่น้อง ยั่ว ยั่ว <laughs> ยั่วยั่วส้มเจ้านี่แหละ อุ้ย หอมหอม กลิ่นอูมามิมาก ถามว่าตอนนี้ ซ้อมเต้นไปฮอดได้แล้ว ตอนนี้เก็บเพลงไปหลายแฮงเลยพี่น้อง เก็บเพลงได้ไปประมาณ เจ็ดแปดเพลงเจ็ดเพลงแปดเพลง เออแปดเพลง ขอบคุณค่ะ แปดเพลง เอ่อ เรามีแต่เพลงแบบที่จริงท่าก็บ่ได้ยากแฮงแต่ว่ามันไปหนักกับเรื่องลายเต้นแล้วก็เก็บรายละเอียดกันหลายจังซี้นะมันก็เลยรู้สึกว่ามันหนัก
น้ำจิ้ม
เด็กน้อยเอ่อที่อยู่หม้องเฮ็ดงานเนาะก็จนได้เว้าว่าโอ้คือไป คือคือไปเต้นสุดยอดแท้ว่าซั่นบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อเพิ่นก็บ่เคยเห็นจังซี้เนาะเด็กน้อยที่ที่ผมฝึกอยู่อยู่ฮ้านตะวันแดงเนี่ยครับมันก็บ่เคยเห็น แต่เมื่อคืนนี่เดี๋ยวเว้าเรื่องอีผึ้งก่อนเมื่อคืนก็ขึ้นแจมกันเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นแจมไปปึ๊บบัดหนึ่ง อุ๊ยเอาอันนี้ออกเนี่ยขึ้นไปแจม
ติดหมดแล้วอ่ะ
อีผึ้งมันบ่ฮู้ว่าพวกข่อยสิแต่งตัวแบบว่าขึ้นไปนำจังซี้นะก็คือเซอร์ไพรส์ว่าเนาะมันขึ้นไปห้องแล้วปุ๊บพวกข่อยก็จั่งขึ้นไปบัดนี้ก็แต่งตัวเป็นสัตว์ประหลาดนี่แหละ <laughs> แต่งตัวเป็นสัตว์ประหลาดขึ้นไปเดี๋ยวจะเอารูปไปเบิ่งเด้อพี่น้องนี่รูปนี่ขึ้นอยู่ตรงนี้ <laughs> บัดนี้หลังจากแต่ง <coughs> แต่งแล้ว อีผึ้งเพิ่นก็บ่ฮู้เด้ <laughs> เพิ่นบ่ฮู้เด้ว่าพวกข่อยสิขึ้นไปขึ้นไปไอ้นั่นนำเพิ่น คือหลังจากที่เพิ่นฮ้องเพลงเนาะผมพอเมื่อวานนี่เพิ่นขึ้นแจมกับวงเนาะพี่น้อง ก็ขึ้น <laughs> ก็ขึ้นไปให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดจังซี้พี่น้อง โอ้ยหิวหิวหิวตอนนี้หิว พี่น้องได้อิหยังกินน่ะไป เย็นแล้วหาอะไรกินด้วยนะครับเราก็อย่าลืม อ่าเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนำเบิ่งคลิปพี่น้องที่สำคัญอย่าลืมค่ะอย่าข้ามโฆษณาไปอันขาดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะให้ พวกผมได้พอได้มีเงินมีหยังใส่กันแน่ มันสิยากตรงนี้แหละพี่น้องก็ถึงบอกว่าอยากให้ทุกคนได้อันนี้ อย่าลืมกดติดตามทุกคนด้วยติดตามผมนำกดฝากไลค์ฝากแชร์กด subscribe นู่นนี่นั่นกดหยังก็กดเด้อพี่น้องเด้อกดหลายๆ <laughs> กดหลายๆเทื่อ <laughs> ตอนนี้ก็พักผ่อนตอนนี้หยุด อ่าหยุดสองมือเพราะว่าหยังเพราะว่าน้องแพ้วเพิ่นไปพาแดนเซอร์ไปตัดรองเท้า ที่กรุงเทพนะครับ ก็คือแดนเซอร์ผู้หญิงนี่ไปเบิดเลย แดนเซอร์ผู้หญิงก็ไปเบิดก็สิเหลือแต่พอผู้ชายผู้ชายบางคนก็สิอยู่ครับแต่ว่าบางคนก็ บางคนก็กลับบ้าน บางคนก็มีงานอย่างสินะพี่น้องก็ไปเบิ่งงานไปเบิ่งหยังสิก็นั่นล่ะก็แยกย้ายกันไปก็เลยถือว่าได้โอกาสพักผมเองก็ได้โอกาสพักคือกันเพราะว่าผมเองก็เมื่อย <laughs> สองมือ ตั้งแต่ฝึกมานี่บ่แทบจะบ่ค่อยได้หยุดเลย แต่ว่าก็เต็มที่อยากให้เต็มที่อยากให้ผลงานมันออกมาดีให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเออแต่ละมือมัน ซ้อมหนักขนาดใดซ้อมหนักแล้วต้องมีสอบเด้พี่น้อง เด็กน้อยบางเทื่อต่อหน้าต่อหน้าหัวหน้าวงจังซี่เพิ่นก็สิบ่กล้า สิบ่กล้าแสดงออกหลายแต่ตอนเวลาสอบกับผมผมมันก็เต็มแต่ว่าผมก็สิพยายามสอนบอกว่าอยากให้เด็กๆอะ relax ถ้า relax ปุ๊บ มันก็จะมีผลมันก็สิเต้นได้ออกมาดี เออมันก็บ่กดดันโตเจ้าของนะพี่น้องผมก็เลยถึงอยากให้เด็กน้อยอะตั้งใจแล้วก็ฝึกออกมาให้มันดีเมื่อวานหลังจากที่ผมลงคลิปอ่าอันนี้เนาะพี่น้อง อ่าว่าผู้ใดถูกซ่อมแน่หยังเสีย เด็กน้อยก็หลังจากที่ศึกซ่อมไปปุ๊บแล้วเริ่ม relax ออกมาเออมันก็เต้นได้ดีขึ้นเฮาเองก็มานั่งเบิ่งอยู่ข้างหลังก็รู้สึกว่าเออมันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เป็นเรื่องที่ดี ก็ก็อยากให้นี่แหละแต่ว่าบางคนอ่ะเคยเห็นงานกับผมมาแล้วอย่างเช่นปูเปี้ยวสิเคยเห็นงานกับผมพึงเคยเห็นงานกับผมมา เขาก็สิฮู้ว่าหน้าเวทีผมเฮ็ดแบบใด เป็นจังใดจังซี้ มันอาจจะบ่เหมือนหมอลำซิ่งสมัยนี้แล้วเพราะว่าเฮ็ดรอบนี้ผมเฮ็ดเป็น แบบใหม่บ่ฮู้ว่าสิถูกใจพี่น้องบ่แต่ก็ฝากฝากติดตามแล้วก็อ่าให้กำลังใจน้องๆไปเรื่อยๆเด้อครับอยู่นำกันไปเรื่อยๆพอได้พอให้น้องมันมี กำลังใจเนาะพี่น้องเพราะว่าสร้างสรรค์ผลงานทุกคนสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้เห็นว่ามันเป็นจั่งใด จั่งซี้พี่น้องก็สิได้มีความสุขว่าโอ้โหมันมีมุกนั่นมุกนี้มีนั่นมีนี่มาเล่นนำตัวนี้จั่งซี้เออ มันก็สิมีอิหยังแปลกๆใหม่ๆนำปีนี้ พี่น้องต้องรอเบิ่งเจ้าอย่าพลาดเป็นอันขาด <laughs> เด็กน้อยก็เดินทางแต่เมื่อคืนแล้วครับเพราะว่าผมปล่อยหลังจากซ้อมแล้วจริงๆอ่ะมันมีเก็บของผู้ชายอีกเมื่อวานนี่ก็ผมก็ปล่อยให้ผู้หญิงอ่ะไปอาบน้ำแต่งตัวอย่างสิเตรียมตัวไปเตรียมตัวเก็บของไปที่กรุงเทพ ไปกรุงเทพไปตัดรองเท้าเพราะว่ารองเท้านี่ต้องใช้เวลาตัดหลายเพราะมันหลายคนนำ แต่ว่าก็โอเคก็ก็ อย่างน้อยสิได้แบบว่าไปเลือกรองเท้าที่แบบ ตัดแล้วรู้สึกว่าใส่แล้วมันสบายใส่แล้วเต้นสะดวกอย่างสิเนาะพี่น้อง ก็เต็มที่ทุกคนก็เต็มที่เบิด เห็นน้องๆแท้ถามว่าเมื่อยบ่เห็นแท่นี่ก็ยังรู้สึกว่าเมื่อยเลยขนาดผมเองผมบ่ค่อยได้เต้นผมสอนอย่างเดียวผมยังรู้สึกเมื่อยแทนแทนน้องๆเลยว่าโอ้มันก็หนักเติบอยู่เด้ แต่ละ แต่ละอย่างต้องต้องมานั่งเก็บ รายละเอียดนู่นนี่นั่นหยังเสีย มื้อนี้อาจจะมาแบบว่าสาระในเด้อพี่น้องเด้ออาจจะบ่ได้มีเรื่องหัวตลกหกห้าหลายเดี๋ยวให้ร่วมโตก่อนจังสิตลกหกห้า <laughs> แล้วสิมีตลกหกห้าแน่นอนช่วงนี้มื้อนี้ขอเอาสาระก่อน <laughs> และดูมีความมีสาระ เอาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินหมูกระทะเด้อบัดนี้ มันเริ่มสุกแล้วสรุปเขาไม่เอานี่มาให้เลยอ่ะ เอามันหมูให้หน่อย มันหมู พี่น้องคอยก็กินอูยั่วๆเจ้าเด้อนี่คอยกินอ่างเจ้าเด้อเออ เบคอนเบคอนเออ ยั่วๆ เอาล่ะพี่น้อง ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผม มันหมูครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปละพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในในคลิปหน้าบ๊ายบาย